สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมไก่ป่วยครับ ไม่รู้ว่าป่วยเพราะสาเหตุอะไร ไก่แม่นี้นี่ลูกก็ยังเล็กอยู่นะครับ แต่ตัวเขานี่เหมือนจะอยากจะทิ้งลูกแล้ว เหมือนว่าเมื่อวานนี้เหมือนจะร้องเรียกหารังครับ ซึ่งเมื่อวานก็ยังดีๆอยู่เลยครับ แข็งแรงดีอยู่เลย แต่มาเช้านี้เปิดเล้าดู ก็มีอาการอย่างที่เห็นเลยครับ ไก่ก็ไม่ยอมลืมตา ผมก็ง้างปากดูก็เหมือนมีน้ำมูกน้ำลาย วันนี้ก็เลยกะว่าจะมาฉีดยาตัวนี้ให้ลองดูครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะถูกโรคหรือเปล่า นี่คือปัญหาของแต่ละซุ้มแต่ละฟาร์มครับที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น ถ้าเกิดขึ้นแล้วตายตัวเดียวก็คงไม่เป็นไรครับ แต่กลัวจะติดต่อกับตัวอื่นด้วย เพื่อนๆคนไหนมีความรู้แนะนำช่วยแนะนำด้วยนะครับ ขอบคุณครับ